500 ชาติ จันทกินรีชาดก ว่าด้วยความผูกพันจงรักภักดี
ศากยวงศ์ของเราเตรียมพระพุทธอาฏไว้เป็นอันดีแล้วยังพระราชฐานชั้นในพระพุทธเจ้าค่ะ
ขออาราธนาพระพุทธองค์เสด็จโปรดยังเขตระโหฐานชั้นในด้วยเถิดพระเจ้าข้า
การทูลนิมนต์ให้เสด็จโปรดราชนิกูลเขตระโหฐานชั้นในครั้งนั้น เพราะพระประยูรญาติต้องการดับทุกโศกแห่งพระนางยโสธราพิมพา ผู้เคยเป็นมเหสีในพระสิทธัตถะนั่นเอง เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จถึงพระตำหนักชั้นใน พระนางยโสธราพิมพาก็ทรุดองค์ลงกราบแทบพระบาทกันแสงร่ำไห้ต่อหน้าพระพักตร์ตามวิสัยสตรี
หม่อมฉันดีพระทัยที่พระองค์เสด็จมาเพคะ
ครั้งหนึ่ง เจ้าเมืองผู้โหดร้ายออกล่าสัตว์ไปยังป่าเชิงเขาคันธมาศที่นี่มีสัตว์ป่าชุกชุม เพราะชาวป่าที่อยู่บนภูเขาไม่นิยมฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การมาของนักฆ่าผู้นี้จึงเป็นเรื่องเลวร้ายอันปรากฏขึ้นที่นี่
อืม อร่อยจริงๆ ตัวก็ใหญ่ เนื้อก็หวาน
บนภูเขาสูงที่ชื่อว่าคันธมาศนั้น อบอวลด้วยกลิ่นสมุนไพรหอม เป็นที่อยู่ของคนภูเขา ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเผ่าพันธุ์กินนรี ทุกครอบครัวอยู่กินกันอย่างมีความสุข ในฤดูฝนจะพากันเก็บตัวอยู่บนนั้นจนเข้าสู่ฤดูหนาว ถึงจะพากันทยอยลงมาหาอาหารอย่างผืนป่าเบื้องล่าง เลยสักน้อย มหาภัยผู้นี้ก็คือเจ้าเมืองนักล่าสัตว์ที่เคราะห์กรรมชักนำมานี่เอง
โอ้โห นางฟ้านางสวรรค์ตกมาอยู่ในป่าหรืออย่างไร ช่างสวยงามจับใจข้ายิ่งนัก เฮ้ย นางมีเจ้าของแล้วหรือเนี่ย ขวางหูขวางตาข้าซะเหลือเกิน อย่างนี้ต้องกำจัดทิ้ง นางงามคนนี้จะได้เป็นของข้า <laughs> โอ๊ย
จากความคิดแวบเดียว เจ้าเมืองก็ทำลายชีวิตชายหนุ่มลง เพียงเพื่อจะแย่งภรรยาเขา
ว้ายใครทำร้ายพี่
เจ้าหนีไปเร็วๆเข้า
ไม่ ข้าไม่ไป ข้าจะอยู่กับพี่
ความสุขทั้งหมดพลันสลายลง หนุ่มชาวภูเขาล้มลงนอนในอ้อมกอดสาวคนรัก ตัวสั่นระริกอย่างเจ็บปวด
พี่ต้องไม่เป็นไรนะ แล้วน้องจะช่วยพี่ยังไงดี
นางงามกรีดร้องปานถูกกรีดดวงใจในบัดนั้น
มันผู้ใด ฉันใจร้ายนะ ข้าและสามีไม่เคยทำชั่ว ฉันเลยต้องรับกรรมเช่นนี้
เจ้าจะคร่ำครวญไปใยเล่าน้องคนสวย
เจ้าคนใจชั่ว เราไปทำอะไรให้เจ้า ทำไมต้องเอาชีวิตกันด้วย
ตัดใจเถอะคนงามเอ๋ยทิ้งเจ้านั่นเสียแล้วไปเป็นท่านผู้หญิงของข้าซะเถอะข้าจะดูแลเจ้าอย่างดี
ไปตามทางของเจ้าไป คนใจบาปหยาบช้า สิ้นชายผู้นี้ไป เราก็ไม่ปรารถนาสิ่งใดอีกแล้ว
เจ้าไม่สนใจแน่นะทั้งเสื้อผ้าแพรพันอย่างดีเลิศเพชรนินจินดาข้าทาสบริวารอีกมากมายในเวียงวังของข้าน่ะฮะ
ไปเสียเถิดคนชั่ว ปล่อยเราไว้ในป่านี้เถอะ นอกจากเขาแล้วเราไม่ขอแลกด้วยสิ่งใดอีกเลย
เล่นตัวจริงๆเช่นนั้นก็ตามใจเจ้าจะอยู่เป็นเมียลิงข้างกลางป่าต่อไปก็ตามใจนางในรั้วในวังสวยกว่าเจ้ามีตั้งเยอะตั้งแยะข้าไม่ง้อก็ได้
เจ้าเมืองผู้หยาบช้าหันหลังกลับไปทิ้งให้สาวชาวเผ่ากินรีโศกเศร้าคร่ำครวญและรำพันถึงชายผู้เป็นที่รักจนน้ำตาเหือดแห้งอยู่อย่างนั้น
ทุกสิ่งให้ดีเถิด
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย บาดแผลจากการโดนยิงหายไปแล้ว โอ้ข้าเหมือนเกิดใหม่
มหัศจรรย์เทวะท่านให้ชีวิตที่รักข้าขึ้นมาแล้ว
นี่เพราะอานุภาพแห่งรักและภักดีของผู้เป็นคู่บุพเพสันนิวาสกัน เราจึงใช้น้ำทิพย์ของสวรรค์ช่วยเหลือให้ ขอให้ท่านทั้งสองครองรักกันจนหมดอายุขัยในชาติภพนี้เถิด จงกลับไปอยู่บนภูเขาคันธมาศที่อยู่ของเจ้าแล้วอย่าได้ลงมาข้างล่างนี้อีกเลยความอุดมสมบูรณ์ข้างล่างนี้มีผู้คนใจบาปยื้อแย่งแข่งกันมากมายนัก
การละครั้งนั้นจึงเป็นครั้งเดียวที่สองสามีภรรยาลงจากภูเขามาหาพืชพันธุ์สมุนไพรยังแผ่นดินเบื้องล่างเพราะชีวิตที่เหลืออยู่ต่อไปของคู่รักนี้คือความสุขที่รออยู่บนภูเขาสูงที่ได้จากมานั่นเอง
พักก่อนไหมจ๊ะเจ้าคงจะเหนื่อยแล้ว
ไม่หรอกจ้าเรารีบกลับดีกว่าพี่คงเหนื่อยมากละเดี๋ยวน้องนวดให้นะจ๊ะ
ทั้งสองครองชีวิตอยู่คู่ในศีลธรรมจนหมดอายุขัยจากชาติภพนั้นไปในเวลาใกล้เคียงกัน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสชาดกจันทกินรีจบลงแล้วทรงแสดงอริยสัจสี่พระนางยโสธราพิมพาเข้าถึงในพระธรรมนั้นโดยท่องแท้ได้สำเร็จโสดาบัน ในสมัยพุทธกาลนี้ เจ้าเมืองผู้โหดร้ายกำเนิดเป็นพระเทวทัต พระอินทร์จอมเทพกำเนิดเป็นพระอนุรุทธ นางกินรีชาวป่ากำเนิดเป็นพระนางยโสธราพิมพา กินนอนหนุ่มเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า